นี่ครับกทมเป็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ สูงประมาณ 2 เมตรกว่านะครับผม เจ๋งอ่ะทุกคนนะ อยู่จุดนี้ ครับ สบายดี สวัสดีทุกคน ตอนนี้ซูนอยู่ที่ แยกปทุมวันนะครับผมอยู่ สกายวอล์กนะครับแยกปทุมวันคลิปนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมนี่คือหน้าห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ก็จะมี เขาประหลับนะครับคำว่า กทมนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ประหลับหลอกไฟนะครับ เป็นแท่งแบบนี้นะครับผม นี่ครับ จุดนี้เป็น กรุงเทพนะครับ กรุงเทพ นี่ครับ จุดนี้คือหน้าห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ทางเชื่อมสกายวอล์กไปMBK Center แล้วก็ BTS สนามกีฬาแห่งชาตินะครับผม ครับ จุดนี้ศูนย์อ่านไม่ออกไม่รู้ว่าเขาอ่านยังไงนะครับผมนะพี่ FC ช่วยอ่านให้ศูนย์ ด้วยนะครับผมว่าเขาอ่านกันยังไงนะครับตัวนี้อ่านไม่ออกจริงๆครับ อันนี้ครับกทมนะครับผม สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้เป็นเสื้อนะครับผม กลางคืนเขาก็น่าจะมี การเปิดไฟนะครับส่องสว่างเพื่อความสวยงามนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเลยไปดูตรงที่เขาชอบถ่ายรูปกันนะครับผม ทุกคนจุดนั้นมีคำว่ากทมนะครับ เป็นตัวใหญ่ๆเลยทุกคน นี่ครับ นี่ครับกทมเป็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ สูงประมาณ2 เมตรกว่านะครับผม เจ๋งอ่ะทุกคนนะอยู่จุดนี้ นี่ครับ นี่ครับ อย่างสวยงามครับผมดูเป็นกระจกนะครับผมเป็นสแตนเลสเป็นกระจก เดี๋ยวดูก่อนนะ เป็นกระจกเลยทุกคนไม่ใช่สแตนเลสนะเป็นกระจกแท้ๆเลยนะครับผม นี่นะครับ นะครับจุดนี้ก็มีคำว่ากรุงเทพอีกนะครับผมจุดนี้ เขาก็เอามาตั้งไว้หลายที่เลยนะครับแล้วก็ประดับไฟตอนกลางคืนนะครับเปิดไฟน่าจะสวย มากๆเลยนะครับ ซึ่งเมื่อปีกายนะครับผมปีที่ผ่านมาเขาก็น่าจะจัดนะ ตามที่จำได้น่าจะจัดแบบนี้เหมือนกันนะครับผม ช่วงฤดูการท่องเที่ยวเขาก็จะประดับ ไฟนะครับผมนะจัดอีเวนต์ต่างๆนะครับผมเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ ครับจุดนี้ก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังนิยมมานะครับผมมาถ่ายรูปกันนะครับเป็นจุดเช็คอินของชาวจีนนะครับ แล้วก็หลายๆประเทศนะครับผม ครับเขาก็จะเน้นคำว่ากรุงเทพกทมนะครับผม ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 4 โมงเย็นนะครับผู้คนก็ กำลังเลิกงานนะนักท่องเที่ยวก็กำลังเดินทางเข้ามาเที่ยวครับเยอะเลยทุกคน นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนกลางคืนว่าวันนี้เขาจะเปิดไฟไหมนะเพราะว่า วันนี้เป็นวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ ลงคลิปแบบ สดๆเลยนะครับผมให้ทุกคนได้รับชมกันนะว่า จุดเนี้ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับผม ยิ่งช่วง การท่องเที่ยวหรือว่าช่วงไฮซีซั่นนี้เขาก็จะจัดอีเวนต์ เพื่อการท่องเที่ยวกันเยอะนะครับในกรุงเทพมหานครนี่บอกเลยว่า มีงานทุกวันนะครับผมนะงานทุกวันมีแบบเยอะมากเลยทุกคน ส่วนฝั่งนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำไหมนะ แต่ว่าฝั่งนู้นก็ทำ หมดแล้วหรือว่าฝั่งนี้เขาอาจจะ ไว้ให้ผู้คนแบบมาเดินแบบใต้แบบ พื้นที่แบบกว้างๆนะทุกคนนะก็ดีเหมือนกันนะถ้าไม่ทำแต่ถ้าทำก็ดีไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ มุมนี้เป็นมุมที่ศูนย์ชอบมากๆนะครับ ถนน พญาไทนะครับ มุ่งหน้าไปตัดกับถนนพระราม 4นะครับ ตรงบริเวณจามจุรีสแควร์สามย่านมิตรทาวน์นะครับผม นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวศูนย์พาทุกคน เดินตรงไปนะครับ เดินตรงไปก็จะเป็นสกายวอล์กใหม่ที่เชื่อมกับสยามดิสคัฟเวอรี่เชื่อมกับสกายวอล์กเดิม ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อมกับ ปทุมวันเฮาส์นะครับผมสยามปทุมวันเฮาส์นั่นเองนะครับ เดี๋ยว ช่วงประมาณสัก6:30นะครับผมนะมันจะมืดๆแล้วศูนย์พาทุกคนมาชมว่าเขาจะ เปิดไฟไหมทุกคน นะ เพราะว่า สายไฟที่เขาทำน่ะ ที่เขาเดินสายไฟนะมัน ทำเสร็จแล้วนะแต่เราจะมาดูอีกครั้งว่าเขาเปิดจริงไหม นะ เดี๋ยวเรามาชมกันจุดนี้นะครับผมมาเดินกัน ใต้รางรถไฟนะครับ นี่ครับผมก็เราก็จะได้เห็นแบบมุมมองใหม่ๆก็นะครับผม ซึ่งตอนนี้ ทางเชื่อม ที่เชื่อมเข้ากับสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับผมเขาก็ได้เปิดใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งช่วงแรกยังทำไม่เสร็จนะ แต่ว่าทำเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจุดนี้ นะครับ ก็ถือว่าสยามดิสคัฟเวอรี่นะ มีทางออก2ทางนะสำหรับสกายวอล์กนะครับผมนะฝั่ง แยกปทุมวันนะฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นทุกคนนะ ฝั่งเริ่มที่มีแล้วแล้วก็ฝั่งนี้เป็น ทางออกใหม่นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศ ช่วงเวลาเลิกงานนะครับของ กรุงเทพมหานครนะครับผมนะช่วงนี้ก็ ผู้คนก็น่าจะเลิกงานกันแล้วนะครับผม 4:30 นะครับ 4 โมงประมาณ 5 โมงนะครับผม รถก็จะติดนะ ปกติอยู่แล้วนะครับเมืองหลวงเมืองใหญ่นะครับผมผู้คนมาทำงานเยอะ วิวนี้สวยมาก นะก็จะประมาณนี้ทุกคนที่MBK นะเขาก็มีการปรับไฟนะครับผม แล้วก็เอาคำว่ากทมนะ ตัวใหญ่มากนะครับผม เอามาตั้งไว้อยู่จุดที่เขาชอบถ่ายรูปกันนะครับก็ถือว่าดีนะ ได้ เขาจะได้รู้ว่ากทมนี่มันย่อมาจากอะไรนะครับผมนะ สำหรับชาวต่างชาตินะครับผม เอาล่ะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับอยู่แยก ปทุมวันนะครับผม กลางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ